ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะเพื่อน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อน ผมก็จะมาทำตามคำถามสองคำถามนี้นะ นี่เลยเพื่อน
Wow.
เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คำถามแรกเลย มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะเพื่อน ผมสงสัยมานานแล้ว พี่ตั้งของทะลุหินและสิ่งปลูกสร้างได้ยังไง บอกผมที โอเคเพื่อน ก็ต้องออกเกมนะ ก่อนเข้าเริ่มเกมอ่ะ มันจะมีให้ตั้งค่าพวก ตั้งค่าตัวละครอ่ะ แล้วก็เช็คบล็อกนะ เพื่อนต้องไปเช็คบล็อกด้านนอกนะ มันถึงจะทำแบบนี้ได้
Okay.
อันนี้ผมไม่ได้ติ๊กมานะ จะทำให้ดูว่าถ้าไม่ติ๊กมันก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้
Yes!
เออ นี่เห็นปะ มันจะขึ้นสีแดงแบบนี้ นี่ เห็นไหม ขึ้นสีแดงนะ ก็ขั้นตอนแรกเลย ออกเกม
หืม
ไปหน้าก่อนเริ่มเข้าเกมอะ เลื่อนลงมา ติ๊กอันนี้ไว้ เดี๋ยวผมชี้ไว้ให้นะ นี่ตรงนี้ เพื่อนก็ติ๊กไว้เลย
Okay.
มันก็อยู่กับเราตลอดแหละ เราไม่ต้องมาติ๊กซ้ำนะ ก็แค่นี้แหละ แล้วกดเริ่ม เดี๋ยวก็วางได้นะ โอเค มา เดี๋ยวมาลองกันว่ามันวางได้ไหม นี่ก็วางได้นะเพื่อน เห็นปะ เดี๋ยวลองวางกับต้นไม้นะ ก็วางได้นะ คือเราวางได้ทุกอย่างเลยนะเพื่อนนะ
Wow.
เพื่อนจะให้จมใต้ดินหรือติดต้นไม้ ติดกำแพงเรา เราวางได้หมดเพื่อน
Okay.
การสร้างบ้านมันก็จะสวยขึ้นนะ เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูนะว่ามันสวยจริงไหม ถ้าเพื่อนไม่ติ๊กไว้นะ มันก็จะมีช่องโหว่ระหว่างทรัพยากร นี่เห็นไหม อันนี้คือ มันแนบกันเลยเห็นปะ เหมือนเหมือนกับเชื่อมเป็นทางเดียวกัน เป็นพื้นเดียวกันนะ ถ้าเพื่อนไม่ติ๊กมันก็จะขึ้นสีแดงนะ เพื่อนก็จะวางแบบนี้ไม่ได้นะ โอเค ก็ตามนี้ คำถามต่อมา พี่ครับแนะนำสัตว์ที่วิ่งได้นานๆหน่อย ผมไม่อยากหยุดพัก โอเค
Wow.
ผมแนะนำเลยเพื่อนตัวนี้ นี่ คือวิ่งไม่ต้องพัก วิ่งจนกว่าแบตโทรศัพท์เราจะหมดนะ วิ่งไปเลย เพื่อน คือน้องจะไม่เหนื่อยนะ น้องจะมี skill นะ วิ่งสี่ขาแล้วก็ไม่เหนื่อย
Wow.
มาขั้นตอนการจับนะเพื่อนใช้แค่โบล่าก็พอ อันนี้ผมขาดหนังไง ต้องการหนัง แต่ธนูผมไม่มีด้วยลูกดอก ลูกดอกธรรมดานะ ไม่มี มีแต่ลูกดอกยาสลบนะ ดีนะเวลน้อย ถ้าเวลเยอะผมคงไม่ยิง เอ้ย โอ้โหย มีพวกนะ โอเค มันโดนลิงผมนะ ลิงผมปาขี้นะ slow เลย
What?
slow motion นะ ผมจะ craft โบล่านะเพื่อน ก็อันเดียวก็พอ น้องไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ สลบง่ายนะ โอเค ขอโทษนะน้อง ต้องการนั่งนะ ปาบ เรียบร้อย ก็ได้นั่งมา ต้องการนั่ง เรียบร้อย น่าจะพอนะ คือไม่ได้เอาอะไรมาเลย มาฟาร์มหน้างานเอาเลยเพื่อน เพื่อเป็นแนวทาง
オッケー。
อืม ขาดอะไรวะ โอ้ย ไม่พอ โทษทีนะเพื่อน ช้าหน่อยนะ Iguanodon เวลร้อยนะ
Wow.
ใช้ได้เลย โอ้ย raptor โอ้ย เวลน้อยเว้ย เวลแปดกับเวลสิบสองนะ โอเค น่าจะ craft ได้แล้ว เมื่อกี้มันขาดหินไง อันเดียวก็พอนะ ผมก็จะรีบซัดนะ รีบซัดไปที่หัวนะเพื่อน ถ้าเป็นหน้าไม้เพื่อนอย่ายิงหัวนะ น้องบาง ถ้าเป็นหน้าไม้ให้อัดลำตัวนะ ถ้าเป็นธนูธรรมดาก็อัดไปที่หัว
Yes!
เพราะว่าธนูมันเบาไง มันเบากว่า โอ้ย คอปปี้ เรียบร้อย คอปปี้ ก็คล้องขาได้เลยนะเพื่อน อัดเข้าไปในหัว
オッケー。
ปาบ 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 ใส่เข้าไป เรียบร้อยนะ น้องค่อนข้างที่จะบาง ก็จะใช้เป็นกิบเบิลเขียวนะเพื่อน ต้องการให้เวลมันเยอะกว่านี้นะ น่าจะขึ้นมาอีกประมาณ สี่สิบ กว่าเวลนะ ได้อยู่ โอ้ย ดูลูกดอก เต็มหัวนะลูกดอก โอเค ตื่นแล้ว หมดไปเยอะอยู่เหมือนกัน มา เดี๋ยวมาคราฟอานน้องกัน อานน้องนี่ คราฟได้ในตัวนะ ในตัวเราอะคราฟได้เลยเพื่อน พิมพ์ผิดว่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
What?
ผิดอีกแล้ว พิมพ์ผิด มันต้องตัว I นะ ผมไปกดตัว L เออ จะรั่ว โอเค ก็เวลสามสิบนะเพื่อน ต้นเกมนะ สามสิบนี้ก็ต้นเกมนะ ก็ควรจับน้องไว้เพื่อน น้องมีประโยชน์เลย ฟาร์มได้นะ ฟาร์มเบอร์รี่ ฟาร์มแทสอะได้ ฟาร์มไม้ก็ได้น้อยหน่อย
หืม
แต่ส่วนมากอะผมจะใช้เป็นการเดินทางไง เพราะว่าน้อง stamina นี่ไม่มียุบเพื่อน วิ่งได้เป็นชาติอะ วิ่งรอบ map นี่ก็ไม่เหนื่อยนะ คือเราไม่ต้องหยุดเลย
オッケー。
น้องวิ่งเร็วด้วยนะเพื่อน คือเป็นตัวที่ดีเลย ตัวหนึ่งสำหรับต้นเกมนะ ข้อดีอีกอย่างนะเพื่อน น้องสามารถทำเมล็ดพันธุ์ให้เราได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะท้ายคลิป โอเค เดี๋ยวไปลอง skill กัน ว่าน้องมีดีอะไร ไปสำหรับ skill น้องนะ เพื่อนก็สไลด์ปุ่มโจมตีขึ้นด้านบนหนึ่งทีนะ จะเป็นการวิ่งสี่ขาเพื่อน
Wow.
skill นี้ก็จะทำให้ stamina ไม่ลดนะ คือเพื่อนวิ่งได้จนแบตโทรศัพท์หมด หรือวิ่งรอบ map ได้เลยเพื่อนแบบไม่ต้องพักนะ ก็ตามนี้สำหรับท่านี้นะ ท่านี้ก็จะเป็นท่าดั้งเดิมนะเพื่อน สไลด์ปุ่มเดินขึ้นด้านบนนะ
オッケー。
จะเป็นการกระโดด ถ้าใครมีปุ่มกระโดดอยู่แล้วก็กดได้เพื่อน ท่านี้ก็จะก่อนเดินสี่ขานะ เป็นท่าแรกเลย ท่าดั้งเดิม โอเคสำหรับการฟาร์มของน้องนะเพื่อน น้องก็จะฟาร์มเบอร์รี่ได้ดีเลย
Wow.
สำหรับสัตว์ต้นเกมนะ เออ เวลาเรายังไม่มีสัตว์อะไรมากมายอะตัวนี้ถือว่าใช้ได้เพื่อน ป้องกันตัวเราก็ได้นะ น้องนี่ค่อนข้างที่จะต่อยแรงนะเพื่อน
หืม
วิ่งหนีก็ไว ตัวเนี้ยผมไม่ขาดบ้านครับ ถ้าเล่นใหม่ๆนะ ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะ ใช้ให้น้องผลิตเมล็ดพันธุ์ให้ผมนะ
What?
เพราะว่าท้ายๆเกมเนี่ยเราต้องการแปลงผักที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็เยอะขึ้น เราจำเป็นนะ ที่จะต้องใช้น้อง
Yes!
นี่เบอร์รี่นะ เพียบ ในการฟาร์มไม้นะเพื่อนก็ไม่เยอะนะ ฟาร์มไม้ได้ไม่เยอะ
หืม
มันจะหนักไปทางแทสนะ ก็ดีกว่าใช้ขวานใช้ pickaxe นะ ในการเก็บแทส ถ้าใครต้องการแทสก็ใช้น้องได้ แต่ถ้าไม้นี่ไม่แนะนำ ไม้ได้ไม่เยอะเพื่อน ก็คือไปดีทางเบอร์รี่ แล้วก็แทสนะ แค่นั้น ก็ประมาณนี้ มีไว้ก็ดีเพื่อน มาดูวิธีการทำเมล็ดพันธุ์นะเพื่อนนะ
オッケー。
ผมก็เตรียมเบอร์รี่มาหมดเลยเพื่อน ทุกอย่าง มันแครอท ข้าวโพด เลมอน เตรียมมาหมดเลย พอน้องทำได้หมดนะ น้องจะรีดเมล็ดให้เรา เดี๋ยวผมลองเบอร์รี่แดงนะ เดี๋ยวดูนะ เก้าสิบเก้า ใช่ไหม เดี๋ยวมันก็รีดเหลือ เก้าสิบเก้า ก็กดตามนี้เลยนะเพื่อนนะ ถ้าขึ้นสีฟ้าแบบนี้ ตัวหนังสือสีฟ้า เพื่อนก็กดได้เลย จะเป็นการรีดเอาเมล็ด เออ เห็นปะ เบอร์รี่ก็หายไป เราก็ได้เมล็ดมาแทน เก้าสิบเก้า
Wow.
เดี๋ยวผมลองใส่ไปให้หมดนะเพื่อนนะ นี่ กดแล้ว โอเค มันก็เปลี่ยนเป็นเมล็ดหมดเลยนะเพื่อน นี่ ได้เมล็ดหมดเลย ถือว่าต้นเกมนี่ เราต้องการเมล็ดพันธุ์ ตัวนี้ช่วยได้เพื่อน จับมาเลย ก็ประมาณนี้นะ เพื่อน ตัวที่มีประโยชน์อีกหนึ่งตัวนะ ต้นเกม
โอเค
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะเพื่อน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ได้แจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้ว ผมก็จะทำคลิปดีๆ แนวนี้ออกมาเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ก็ติดตามกันไว้เป็นกำลังใจ จุ๊บๆ